ผลงานออกมาจากทางมหาวิทยาลัยฟิชเบิร์กของทางสหรัฐนะครับได้มีการค้นคว้าแล้วก็วิจัยแผน8วัคซีนป้องกันโควิด19ขึ้นมาซึ่งจากการทดลองในเบื้องต้นนะครับจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ทั่วไปได้อย่างน้อยๆอ,อ,อีก2สัปดาห์ ก็จะมีผลแล้วก็ทําให้ภูมิร่างกายในร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นครับคอณตอนนี้เนี่ยทำการทดลองกับหนูทดลองนะคะเอาแผ่นแปะเข็มนาโน,โนที่ว่าซึ่งจะมีเข็มขนาดเล็กๆประมาณหลายร้อยเข็มด,ด้วยกันนะคะแปะเข้าไปที่ผิวหนังของหนูทดลองปรากฏว่ามันมีลักษณะของการสร้างภูมิคุ้มกันได้ภายใน2สัปดาห์ตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมที่จะขออนุญาตเอาไปใช้ในการทดลองในมนุษย์ค่ะว่ามันจะสามารถยับยัง้งโควิด -19 ได้จริงหรือไม่เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ ว่าวิธีการที่จะใช้แผ่นแปะเข็มนาโนที่ว่านี้จะช่วยรักษาช่วยยับยัง้งโควิด1 9ได้อย่างไรบ้างค่ะเราเลยจำลองหนูเข้ามาอยู่ในห้องส่งของเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวัคซีนแบบแผ่นแปะต้านโควิด1 9นะครับมีการเผยแพร่ออกมาผ่านทางบร, e ริษัทอีไบโอมเมดิซินะฮะซึ่งมีการเผยแพร่ผลงานวิจัยวัคซีนแผ่นแปะต้านไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกกันว่า Pi ิ sburg c ค r o n a ไว r ัส วัคซีนซึ่งเป็นผลงานของวิทยาลัยการแพทย์มหาวิทยาลัยพิชเบิร์กสหรัฐอเมริกาโดยอาศัยความรู้และประสบการณ์ในการต้านไวรัสาตั้งแต่เมื่อปี2546และก็เมอร์สเมื่อปี2557โดยหัวใจสำคัญของแผ่นแปะวัคซีนที่ว่านี้นะครับก็คือการนำเอาโปรตีนไวรัสที่ถูกสร้างขึ้นในห้องปฏิบัติการมาใช้กระตุน้นสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์เหมือนกับวิธีการเดียวกับที่เคยใช้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้ ซึ่งแผ่นแปะเข็มนาโนนะครับขนาดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขนาดนี้แผ่นสี่เหลี่ยมตรงกลางหมุนไปหมุนมาเนี่ยแหละครับจริงๆแล้วจะมีขนาดเท่ากับนิ้วมือของคนเรานั่นเองแต่ว่าขนาดเล็กก็จริงครับขนาดเท่ากับย้วหัวแม่มือแต่ถูกอัดแน่นไปด้วยเข็มขนาดเล็กไม่ต่ำกว่า400เล่มซึ่งเข็มที่ว่านี้ถูกทําขึ้นจากน้ําตาล และโปรโตีนคอยทําหน้าที่ส่งโปรโตีนเข้าสู่ร่างกายผ่านทางผิวหนังซึ่งตรงนี้จะเป็นกระบวนการสําคัญที่ทําให้ร่างกายของคนเรามีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นตามมานั่นเองครับนี่นะคะเราได้เห็นชมหน้า,าตาของแผ่นแปะซึ่งบรรจุไปด้วยเข็มจิว๋ว <c oughs> เข็มนานโนกว่า400ชิ้นค่ะแล้วหลังจากที่เอาเจ้าวัคซีนแบบแผ่นแต้านโควิด -19 นะคะ ทดลองวิจัยเอาไปทดสอบในหนูทดลองค่ะเนี่ยค่ะแปะลงไปเลยนะคะบนผิวหนังของเจ้าหนูทดลองปรากฏว่าภายใน2ส,สัปดาห์สามารถตรวจพบแอนติบอดีซึ่งเป็นสารภูมิคุ้มกันที่สร้างจากเม็ดเลือดขาวของเชื้อโควิด -19 ออกมาได้ซึ่งนักวิจัยเขบอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเหลือเกินนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าอยากจะให้ร่างกายเนี่ยค่ะ สร้างแอนติบอดีซึ่งเป็นสารภูมิคุ้มกันที่ว่าเนี่ยออกมาเพื่อต่อต้านเจ้าไวรัสโควิด -19 นี้นะคะจะทำให้ร่างกายสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันต้านโคโรนาไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพเหลือเกินและระยะเวลาของการต้านไวรัสที่ว่านี้อยู่ยาวนานได้ถึงอย่างน้อย1ปีเลยค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วทําไมต้องใช้วิธีการเอาแผ่นมาแปะแบบนี้นะคะทาไมไม่เป็นวัคซีนแบบฉีดที่เขาทดลองใช้กันอยู่ทั่วโลกนะตอนนี้ทําไมนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยพิสเบิร์กถึงคิดที่จะใช้แผ่นวัคซีนแบบแปะแปะลงไปที่ร่างกายมีคําตอบนะคะว่าการใช้วัคซีนแผ่นแปะ หรือที่เรียกกันว่า m i c r o n e เ d l e a r r a y หรือเรียกย่อๆนะคะว่า MNA มันมีข้อได้เปรียบนะคะเป็นข้อได้เปรียบที่ดีกว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อปกติทั่วไปค่ะคำอธิบายก็คือว่าผิวหนังของคนเราเนี่ยนะคะมันมีสภาพแวดล้อมในการกระตุน้นภูมิคุ้มกันที่ดีมากกว่าเอายกตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้นนะคะคือร่างกายเรา จะสามารถวิวัฒนาการค่ะให้เราเนี่ยเอาเชื้ออะไรก็ได้ที่มันปิดเป็นบาดแผลอยู่บริเวณผิวหนังแล้วก็เอากลับเข้าไปในร่างกายหลังจากนั้นค่ะร่างกายของเราจะสามารถทําลายเชื้อเหล่านี้ที่เข้าไปทางผิวหนังได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นคาอธิบายก็คือว่าพอวัคซีนที่ว่าแปะบนผิวหนังเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังแล้วมันจะมีเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันกลุ่มหนึ่งนะคะเจ้าเซลล์กลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่า แอนติเจนพรีเซนติ้งเซลล์ค่ะเอาโปรโตีนจากแผ่นแปะที่ว่าวัคซีนแผ่นแปะที่ว่านี่แหละค่ะส่งต่อไปให้เม็ดเลือดขาวเพื่อกระตุ้นภูมิได้อย่างรวดเร็วนี่จึงเป็นคำตอบนะคะว่าทำไมวัคซีนแบบแผ่นแปะต้านโควิด -19 จึงสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายออกมาได้ในเวลาอันรวดเร็วค่ะและหลายคนก็มองนะครับว่าการใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าการนำวัคซีนไปใช้ในร่างกายมากกว่าวิธีการอื่นๆนะครับ แต่ท่านผู้ชมครับแผนแปวัคซีนต้านโควิด19ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการยื่นขออนุมัติการทดสอบทางคลินิกกับทางคณะกรรมการอาหารและยาของทางสหรัฐเพื่อที่จะเดินหน้าทดสอบกันต่อครับคือแม้ว่าจะเป็นงานวิจัยก็จริงแต่ว่าจําเป็นจะต้องมีการทดสอบให้เกิดความแน่ใจโดยเตรียมที่จะทดสอบทางด้านคลินิกและใช้กับอาสาสมัครในระยะแรกภายในปีนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าปีนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นสําหรับวัคซีนแผนแป อาจจะต้องใช้เวลาถึง1ปีเป็นอย่างน้อยปีหน้าครับเราอาจจะได้ใช้เทคโนโลยีล่าสุดที่ว่านี้กระบวนการผลิตยังสามารถเพิ่มกําลังการผลิตได้อีกมากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มีเทคโนโลยีวิศวกรรมแผ่นเซลลโดยใช้โรงงานผลิตเซลลเข้ามาช่วยเพิ่มจํานวนแผ่นโปรตีนให้เข้าสู่กระบวนการทําเข็มนาโนเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าหากมีการผลิตเพิ่มเติมผ่านทางโรงงานเราสามารถเก็บแผ่นแปะวัคซีนี้ ภายในอุณหภูมิห้องทั่วไปโดยไม่จาเป็นจะต้องนําไปแช่เย็นขนาดเล็กมากครับเท่ากับหัวนิ้วมือของเราเท่านั้นเองรอผลการทดสอบให้แน่ใจครับอีกไม่นานโชคดีเราจะได้ใช้กันในปีหน้าเป็นวัคซีนป้องกันที่สามารถกระตุ้นภูมิในร่างกายให้เห็นผลภายใน2สัปดาห์นับจากตั้งแต่เวลาที่เรามีการแแผ่แผ่นที่ว่านี้ลงสู่ผิวหนังของเราครับ ดูแล้วก็น่าทึ่งนะคะในความก้าวหน้าทางด้านของการแพทย์ที่ต้องบอกว่าทุกคนพยายามค้นคว้าวิจัยหาวิธีการหาแนวทางเอาชนะโควิด -19 นี้ให้ได้ซึ่งเจ้าแผ่นแปะที่แฝงไปด้วยเข็มนานโ,นโน400กว่าชิ้นที่ว่านี้แหละคะ่ะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะประสบความสําเร็จมากน้อยแค่ไหนอย่างไรขอให้ประสบความสําเร็จเราจะได้พบทางออกของการแก้ปัญหาโควิด -19 ใเ้เร็วที่สุดนะคะพักกันสักครู่ก่อนนะะ